สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะ คุณได้ The Star กลับหัว ส่วนเขาเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ ขึ้นมากลับหัว ช่วงนี้พลังงานความสัมพันธ์นะคะ ไม่ค่อยดีนะคะ โดยเฉพาะวันนี้นะ แฟนคุณอะนะคะ ก่อนหน้านี้มีความสับสนหรือว่าไม่มีเวลานะคะ เขาไม่ได้โฟกัสที่คุณนะ มันเกิดเป็นความบาดหมางนะคะ หรือว่าความน้อยอกน้อยใจนะคะ รอยร้าวที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณสองคน ช่วงนี้คุณกันก็อาจจะต้องการเวลาที่จะรักษาเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ หลังจากที่อาจจะมีปากเสียงกันนะคะ ความห่างเหินนะทำให้มีปากเสียงทำให้ความสัมพันธ์ไม่มั่นคง เมย์มองว่าช่วงนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องอยู่กันคนละมุมนะคะ อย่าเพิ่งไปเรียกร้องอะไร มันมีพลังงาน unrequited love มันแปลว่ามันมีฝ่ายหนึ่งอะที่ยังไม่พร้อมจะให้อะค่ะในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งขอ ดังนั้นก็ควรที่จะอยู่ห่างๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันนะคะ เมื่อเขาเอ่อมีเวลานะคะ หรือว่าเมื่อพลังงานเนี่ยนะคะ โดยรวมมันดีขึ้นอย่างไรก็ตามนะ มีพลังงาน success แปลว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีความหวังที่จะประสบความสำเร็จได้อยู่นะคะเอ่ออย่าเพิ่งถอดใจแต่ว่าในช่วงเวลาที่มันยังไม่เอื้อมหน่วยแบบนี้ก็ควรจะอยู่ใครอยู่มันนะคะ